เก้าสอง Up next car number ninety-two ยุพชาติศรีทินกรครับ น้อยสายไหมไก่ slide on chicken on the uh, flat bed
มึงก็แปลตรงไป เออ
เออ
flatbed
flat bed อ่า
เออก็คือ
แบนถาดแบนอ่า
ถาด อ่า
<laughs> กลัวฝรั่งไม่เข้าใจ
เหี้ย ฝรั่งงง อะไรคือ
<laughs>
flatbed วะ
เออเอาเอาเอานี่
สูตรใหม่ฮะ
อ่า
เป็นสูตรของรุ่นนี้ครับ
ล้างหน้ายางนิดนึง
เออ
นิดเดียวพอ
คือคือจะเอาพรุ่งนี้แบบโปร่งโปร่ง
อ่า
เก้าสิบ
เอาถูก สบายสบายนะ แล้วก็ไปเรียกว่านั่งรอดูว่าจะออกมาวิ่งอีกไหม
น้อยสายไหมครับ สหาย อีโว อีโวจงเจริญเฮ้
<laughs> เออไม่มีสามห่วงมาวิ่งเลยไม่งั้นจะเชียร์
เอ อี คุณน่ะเหรอ
ใช่
รถ super touring อะนะ
อย่าเรียกว่า เอ อี ประทานโทษ
เรียกว่าอะไรฮะ
จี อาร์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง
โอเค โอเคโอเค
<laughs> สบายใจ
กาซู
ครับผมกาสู้
โอเคโอเค
สบายใจ
เก้าสิบสองยุพชาติศรีทินกรครับน้อยสายไหมเก๋สไลด์ออน ไม่ดีอีกแล้ว
นี่ครับไปดูครับปลายว่าเป็นยังไง
เฮ้ย
เป็นไงล่ะ เก้าสามแปดห้า
มาเป็นอันดับที่สองครับ มาเป็นอันดับที่สองครับเฉือนเบญจรงค์ลงไปแล้วครับ
โอ้ยเป็นจะลงลงไปอยู่อันดับที่สามครับตอนนี้
แต่ออกเหี่ยวมากนะ
ใช่ โอ้เก้าหนึ่งต้องมี ออกดีจริงๆอาจจะแปดเก้าก็เป็นได้ครับคันนี้ครับ